สวัสดีค่ะ ดิฉันเกณิกาเสตปุระอาจารย์แหม่มนะคะ วันนี้จะมาเชิญชวนทุกท่านนะคะ ท่านใดที่เคยติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ เกี่ยวกับการอบรมเกี่ยวกับพระกริ่งปวเรศนะคะ จะมีการเปิดอบรมเกี่ยวกับพระกริ่งปวเรศรุ่นที่ 6 นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ สามารถติดต่ออาจารย์แหม่มได้นะคะ ด้วยเบอร์โทร 0879705064 นะคะ รับแค่ 10 ที่เท่านั้นนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านที่อยากอบรมนะคะ ติดต่อมาก่อนวันที่ 10 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งทางเราจะได้เตรียมที่นั่งแล้วก็เตรียมเกี่ยวกับเบรกอาหารนะคะ แล้วก็อุปกรณ์หนังสือการเรียนการสอนทุกๆสิ่งอย่างเอาไว้ให้ทุกท่านนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ